ถ่ายใหม่แม่งเลยเฮียตอนนี้ไมค์กูเสียงดังแล้วนะ
เอออย่าเข้ามา
นี่คือคลิปที่3นะครับผมจะเดินทางไปรักษาที่ผมตั้งชื่อไว้
<coughs> จะมาติดมืออะ
กูอยากปาทิ้งชิบหายเลย
แม่งเกะกะ
ใครไม่เอากาวมาติดวะ
มันไม่ใช่กาวอ่ะกาวตาช้างด้วย
โอ้ยเดี๋ยวก็จับลิขสิทธิ์หน่อยเชี่ย
กาวตาแมวเลยเออ
เออตามแมวดีมาก มีด้วยเหรอ
ไม่รู้
โอ้ยโอ้ยเหี้ยอะไรกันหลังกูแล้ว
เออ ในเมืองหองนี่ไม่มีอะไรดีเลย
เจ๊
เมื่อไหร่จะเจอแมปกับเขาทีวะ
อยากไปดูวิบากมีไหม
มารับหน่อยดี
ก็หายไปชิบหายเลย
เออ
ปาออฟช็อตกัน
สองออทอตอัน
เอาไปยิงหัวเตียวนะ
สอง
แม่งกูยอม
ที่จอดรถแต่ไม่มีรถสักคันเนี่ย
มึงไปตบหัวคนสร้างเกมดีครับ
ใครสร้างเกมไหมตบเกียร์ก็ดี
แล้วถ้าเป็นมึงอ่ะ
ก็ปล่อยไปอ๋อคนสร้างเกมนี้เขาดีเลยอ่ะฉลาดด้วย
แล้วไปโยเขาทำไมอ่ะ
นะ เผื่อได้ทีแซด
มึงได้แล้วเหรอ
นะ
มึงได้แล้วเหรอ
ได้แล้วก็ดี
อ้าวแม่งพูดเหมือนได้แล้วไอ้เหี้ย
อะไรเนี่ย ไว้8 วิ
บอกให้นะอย่าให้มีคนเข้ามาในเซิร์ฟนะ
ไว้อะไรให้ใคร
มีกู headshot มึงแน่
เขาเป็นแอดมินนะ
กูก็ headshot มึงได้วันนั้นกูยัง headshot staff เลย
แต่แอดมินสั่งแบน
ฮะ
ช็อตได้ไหม
กู headshot นอกจอเลย
ช็อตได้ไหมถ้าแอดมินสั่งแบน ถุย
เอ้าอีเหี้ยซอมบี้เก็บของไม่ได้
รู้สึกว่าคงจะอยู่หนามบินแล้วเนี่ย น่าจะอยู่หนามบิน
พูดกับใครครับ
พูดกับมึงอะ
เอ้าสัตว์
อืม
พ่อตายครับหันหน้ามาเลย
เห็นแล้ว อย่างกว่ากูว่าเปลี่ยนเกมเล่นเถอะ
ขี้เกียจโหลดอ่ะ
GTA DayZ เบื่อเบื่อ เล่นทุกวันก็เบื่อ